ท้องแล้วลูกมันบ่เป็นตาได้4โลมันเป็นตา3โลครึ่งขึ้นตาสั่ง4โลครึ่งนะครับมันสาเหตุคือพอเราใส่ปุ๋ยจังไดครับน้องเราใส่เพิ่นใส่ปุ๋ยจังไดเฮ็ดจังไดเอาให้ฟังเบิ่งแหน่น้ำหนักคือออกมาดีแท้
<chuckles> ก็คือหนูว่าล่ะค่ะ คือบ่ให้ปะปุ๋ยปะยา มันก็สิมีช่วงแรกที่ว่าใส่สูตรเสมอ ช่วงที่สองก็จะเป็น ใส่สูตรที่เป็นหนักท้ายแหน่จักหน่อย บัดนี้ช่วงที่สามก่อนที่เราจะเก็บ ประมาณ2อาทิตย์ 2อาทิตย์จั่งซี้เกือบ3อาทิตย์จั่งซี้นะคะ เราก็ใส่เพิ่มสูตรที่ท้ายหนักหนักก็จะเป็น 13 13 24 หรือ 10 13 13 25ช่วงนั้นคือเราใส่ไปเลย ถ้าเป็นของแม่หนูใส่น่ะเพิ่นจะกำใส่เหง้าละต้นไปจั่งซี้เลย เพิ่นจะบ่ย้านว่าเพิ่นจะเปลืองปุ๋ย
กำละต้นนะครับ
คือ แม่นค่ะเพราะว่า
นะฟังได้เลยครับตัวนี้
แนะนำเลยว่าปุ๋ยน่ะ ที่แม่หนูปลูกน่ะปลูกมาน่ะหนึ่งเพิ่นจะมักปุ๋ย คือใส่ไปเลยกำละต้นแล้วเพิ่นก็จะกำลงแนวนี้นะค่ะ บาดนี้ผลผลิตที่ออกมาก็จะ
คุ้ม
ตามแม่นค่ะ ตามที่ทุกคนเห็นเลยมันคุ้ม
ครับลงทุน70,000นะครับมือเดี๋ยวผมเตรียมจ่าย300,000นะครับคุ้มบ่คุ้มนะครับลองคิดเบิ่งเอานะครับเบิ่งเม็ดปุ๋ยเพิ่นนะครับเนี่ยมาหอดมือตัดยังคือเก่าอ่ะ
แม่นค่ะ แม่น <chuckles> ค่ะ ตอนนี้คือยังบ่ทันได้ละลายนะคะ เม็ดปุ๋ย <chuckles> เพราะว่าแม่เพิ่นเพิ่งใส่ประมาณหว่างช่วง2อาทิตย์เพิ่นจะบ่ปะน้ำบ่ปะปุ๋ยถึงแม้ว่าจะใกล้สิเก็บก็ตาม
ยังคือเก่านะครับเบิ่งนะครับ ครับ
เพิ่นจะบ่ปะเลย
สิบ่ทิ้งช่วง
แม่นจะบ่ทิ้งช่วง
เบิ่งนะครับมันสามารถเฮ็ดได้ง่ายนะครับฟักทองเบิ่งนะครับร้านค้าเพิ่นก็มีนะครับเพิ่นก็ขายปุ๋ยขายยา
แม่นค่ะ
ลูกเขยเพิ่นก็แล่นนะครับคือหมอยาอามนะครับเพิ่นก็ไปซื้อบักพริกซื้อหยังนะครับพอแล้วก็มีกิจการหลายอย่างแต่ว่าสามารถเฮ็ดดูแลได้สวนได้นะครับหลายคนว่าข่อยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่มีเวลาจะเฮ็ดข่อยเฮ็ดบ่ได้ดอกเฒ่าแก่เจ้าคิดลบเจ้าของครับผมบอกเลยเจ้าเบรกเจ้าของคิดลบเจ้าของนะครับเจ้าบ่มองมุมว่าเพิ่นเฮ็ดได้เฮาต้องเฮ็ดได้นะครับผมอยากให้
กำ
FC หรือชาวสวนนะครับให้คิดเปลี่ยนใหม่นะครับว่าเพิ่นเฮ็ดได้เฮาต้องเฮ็ดได้ ไปอ้างว่าบ่มีเวลาคือเพิ่น เรามาเบิ่งกิจการเพิ่นก่อนครับ เฮามีซ้ำเพิ่นบ่กิจการซ้ำเพิ่นบ่เฮาจังอ้างว่าบ่มีเวลานะครับมันอยู่ความมานะและความตั้งใจมันบ่พอ
แม่นอยู่ครับ
คันเฮาคือสิเฮ็ดบ่มีหยังเฮ็ดได้มันบ่ได้มันบ่พอ
มันก็ ความพยายามของเรานะมันก็อยู่สำเร็จอยู่หม้องหั้นล่ะ
ครับแล้วพอเอาเวลาใดมาปล่อยน้ำเอาเวลาใดมาใส่ปุ๋ยนะครับ
ผมก็ว่ามันบ่ดูแลการดูแลมันก็ บ่ค่อยยากปานใด
บ่ได้ยากเนาะครับนะเห็นบ่ครับสำหรับฟังจากผู้เพิ่นประสบความสำเร็จเพิ่นสิว่ามันบ่ยากแม่นบ่ครับบ่าวสลาม
ครับ
แม่นนะครับมันสิบ่มีคำว่ายากสำหรับคนที่มีความสำเร็จนะครับคนที่บ่ประสบความสำเร็จจะมีแต่คำว่ายากก่อนนะครับมันเลยบ่สำเร็จนะครับผม
ครับ
ครับลา การระยะคล้องเนาะครับเนาะเข้าใจแล้วเนาะครับหรือจังใดเนาะครับเนาะถ้าบ่เข้าใจก็จังโทรมาปรึกษาน้องเพิ่นก็ได้นะครับเพราะว่าพ่อเพิ่นก็ มีเบอร์โทรอยู่เพิ่นบ่อยากคุยนะครับ ก็ให้คุยกับลูกสาวเพิ่นก็ได้นะครับ
ค่ะ
เพิ่นก็เฮ็ดก็ดูแลนำกันเบิดเพิ่นให้ความรู้ได้เพราะว่าผมก็ถามเพิ่นเบิดแล้วว่าเพิ่น พยายามถามเพิ่นแล้วว่าเพิ่นสามารถเว้าได้บ่ให้ความรู้ได้บ่ผมก็สแกนเพิ่นแต่มามื้อว่าซื้อแล้วว่า ทั้งลูกสาวทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งหยังทั้งลูกเขยเพิ่นสามารถให้คำตอบให้ข้อมูลได้ทุกคนนะครับก็คือทุกคนเก่งเบิดก็เลยเฮ็ดผลผลิตออกมาดีนะครับผม
เอาสุดท้ายแล้วนะครับ บานี้ วิธีการปลูกเข้ากับพ่อใดเนาะครับถ้าผู้ใดสงสัยนะครับ ฟังบ่เข้าใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้บานี้ครับสิเฝ้าถึงว่าเฮาปลูกแล้วนะครับ จุดสำคัญก็คือว่าการซื้อขายนี่แหละครับ ต้องขึ้นอยู่กับเสี่ยตะวันซ้ำใดเฮาจังสิไปรับซื้อครับ ย้ำให้พี่น้องเฮาอีกจักหน่อยนะครับ เพื่อความมั่นใจ
อ๋อครับตัวนี้ผมกะให้กับ FC มาตลอดนะครับเว้ามาตลอดกับ FC ว่าถ้าปลูกให้มันได้ผลผลิตก็คือ4ตันขึ้นนะครับเพราะว่าทีมงานผมก็ซ้ำเห็นแหละครับผมมันก็หลายเนาะครับเนาะค่าใส่จ่ายค่ากินค่าอยากค่าเดินทางค่าน้ำมันขั้นต่ำผมต้อง มาเบิ่งบ่ต่ำกว่า2เทื่อนะครับมาเก็บกับมาซื้อขัดใส่รถอยู่2คันมันก็มาเป็น3เที่ยวถึง4เที่ยวนะครับ บ้านนี้คือผมกับบ่ได้บวกกำไรหลายคือพ่อค้าอื่นเพราะว่า ตัวนี้ก็ขอโทษนะครับเพราะว่ามันเหมือนอาจจะเป็นการพาดพิงก็คือ ผมค้าขายผมบ่อยากเน้นว่าให้ได้กำไรหลายหรือว่าได้กำไรทุกรถได้กำไรทุกมือ คือความคิดของผมนะครับผมเป็นลูกชาวสวนอุดมการณ์ผมก็คือผมอยากให้ชาวสวน หรือว่าให้ ทุกคนที่จะหัดเป็นชาวสวนนะครับมีกินมีใส่นะครับ ก็คือพ่อค้าอยู่ได้สวนอยู่ได้นะครับผมแล้วก็คนขายอยู่ได้นะครับคือทุกคนนะครับคือคนส่งคนผลิตหรือว่าคนกระจายสินค้านะครับให้อยู่ได้ทุกทางนะครับ ที่ผมนะครับมักให้ราคาบอกราคาแจ้งราคาผมก็คืออยากให้ชาวสวนตื่นโต ออกจากจุดเก่าเดิมๆนะครับว่าย่านบ่มีพ่อค้ามาซื้อ ถ้ามันบ่ขายให้ผู้ใหม่หรือว่าขายให้แต่ผู้เก่า สิเป็นจังใดจังซี่นะครับถ้ามันขายให้ผู้ใหม่แล้วผู้เก่าเพิ่นจะซื้อบ่ผมบอกเลยว่าพ่อค้ามันใหญ่ขึ้นทุกมื้อนะครับพ่อค้าเก่าก็จะล่วงโรยไปถ้าเฮาบ่เปิดโอกาสให้พ่อค้าใหม่ๆนะครับขึ้นมาค้าขายขึ้นมาขับเคลื่อนมันก็บ่สามารถ เปลี่ยนแนวคิดได้หรือว่าส่งเสริมได้นะครับพ่อค้าใหม่ๆไฟแรงๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เพิ่นบ่เอาหลายนะครับเพราะว่าเพิ่นบ่ทันมีเงินหลาย ได้น้อยๆเพิ่นก็เอาแม่นบ่พอ
ครับผม
เปรียบเทียบกับเฮาไปเฮ็ดงานก่อสร้างนะครับบางคนเพิ่นค่าแรงมื้อละ300เพิ่นก็เลือกเฮ็ดบานถ้าเป็นนายสร้างใหญ่ๆแล้วคันบ่ได้มื้อละ1,000 2,000เพิ่นบ่เฮ็ดนะครับ
ครับแม่น <chuckles>
พ่อค้าก็เหมือนกันครับ
ครับ <chuckles> เออ
พ่อค้าใหม่ๆนะครับคือรุ่นขึ้นมาใหม่เป็นนายหน้าใหม่หรือว่าหัดค้าหัดขายใหม่เหลือ50ตังค์เพิ่นก็ทำงานครับผมถึงอยากให้ชาวสวนเฮาเปิดโอกาสพ่อค้าใหม่ๆทุกคนนะครับอย่าหยุดอยู่กับจุดเก่าหรือว่าใหญ่ๆนะครับปลาใหญ่ก็กินคำใหญ่ครับผมอยากฝาก FC หรือว่าชาวสวนเฮาเก็บไปคิดแนวนี้ปลาน้อยเพิ่นก็ต้องกินน้อยนะครับได้น้อยเพิ่นก็อิ่มท้องเพิ่นนะครับ นี่แหละครับผมแล้วก็ ให้ถอยออกจากคำว่า ปีนี้บ่ขายให้เขาปีหน้าเขาสิบ่ขายให้ผมบอกเลยว่ามีพ่อค้าใหม่ เขามาเรื่อยๆขอแค่เขาเฮ็ดผลผลิตงาม ครับผมรับรองว่าได้ขายแล้วก็เรื่องราคาสวนจะสามารถเลือกได้ ถ้าเกิดว่าอยู่กับพ่อค้าเก่านะครับก็คือหลายสวนเนาะครับผมไปเจอมาว่าถ้าพ่อค้าเก่าหนูขอราคาเนี่ย เดี๋ยวบ่ทันอันนี้ราคาดอกแต่ว่าฮอดมื้อจะซอยอยู่ จะให้ราคาอยู่ขอชัดเจนแน่เพิ่นก็เบี่ยงไว้คือบ่มีทางชัดเจนนะครับนี่คือพ่อค้าเก่าๆอยู่นำกันโดนๆมา ครับถ้าเฮาเลือกพ่อค้าใหม่เข้ามาบางเทื่อของในรายการเพิ่นมันบ่พอในออเดอร์เพิ่นมันบ่พอเพิ่นต้องการของส่งให้แผง หรือว่าเพิ่นอยากเข้ามาพื้นที่ใหม่ๆเพิ่นต้องซื้อแพงเลยครับเมียนเลยครับเฒ่าแก่ใหม่ๆผมบอกเลยเพิ่นเอาเงินมาให้เฮาครับเฮาเอาเลยบ่ต้องย้านมันทุกข์
อืม
ครับเฮาสามารถเลือกได้แม่นบ่
ครับ <chuckles>
ถ้าพ่อค้าเก่าเพิ่นอาจสิมาซื้อแค่10 บาทเท่านั้นครับมื้อนี้แต่ว่าผมก็ อาจสิเก่าในสนามอื่นแต่ว่ามาในเขตนี้ผมอาจจะเป็นใหม่ผมอยากเข้าอยากมาเกิดอยากมาเปิดขยายตัวในมื้อนี้
อืม
ผมต้องเอาเงินมาซื้อทางนะครับสมัยนี้มันบ่สามารถเอาใจซื้อทางได้
อืม
ครับส่วนหน่อยนะครับคือคนจะได้ให้ใจก่อนต้องเห็นก่อนคันคนมันจะให้ใจมันก็ติดตามผมอย่างพ่อเนี่ยกับน้องมันก็ว่าติดตามผมมานี่จักเท่าใดปีแล้วครับ
อืม
ได้เป็นแต่ FC แต่ว่าบ่ C เอ้ยได้เป็นแต่ CF บ่ FC นะครับ แต่ FC มันต้องโทษติดตาม
เอา
ครับ
ต้องขายนะครับแล้วมาปีนี้แล้วเพิ่นก็ได้เป็น
ครับ
FC
ครับ
แล้วครับก็คือเพิ่นมาเห็นโอ้เสี่ยตะวันมาฮอดแล้วมาถึงแล้วเพิ่นก็เคยจะติดต่อผมเนี่ย ว่าอยากขายให้ผมเสี่ยตะวันสิมาบ่นอบางเทื่อก็ความเกรงใจเนาะครับเพิ่นก็คิดว่าผมอาจจะเป็นคนละขันกับเพิ่นแล้วอยากคุยนำมันจะคุยนำเฮาบ่บ่แม่นนะครับเด้อตอนนี้ผมก็อยากฝาก FC พี่น้องเฮาแน่ครับว่าผมก็คนบ้านๆกินข้าวเหนียวน้ำพอน้ำแม่เฮานี่ล่ะ โทรมาถามโทรมาคุยโทรมาปรึกษาได้บางเทื่อผมบ่ได้รับตามที่ FC เฮาโทรไปหากะผมก็ขออภัยไว้นำครับมันมีหลายเม่นหรือว่าหลายอันนี้ว่าผมบ่รับสายบ่คุยนำจังซี่นะครับบางเทื่อผมก็ติด ธุระหรือว่าติด งานอยู่นะครับผมอยากให้ add ไลน์ผมมานะครับ
ขอช่องทางติดต่อนะครับ
add ไลน์ผมก็คือเบอร์โทรแม่นครับก็คือ add ไลน์ไว้แล้วก็ตอบไว้ถามไว้อีหยังในหันนะครับผมว่างผมก็ไล่ตอบเบิดนะครับผม ครับนี่แหละครับ
เบอร์ติดต่ออีกนะครับไอ้
เบอร์ติดต่อนะครับ089นะครับ2415274นะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์มาได้นะครับผมครับนี่แหละช่องทางที่ติดต่อผม
ช่องทาง เกี่ยวกับความรู้ข่าวสารนะครับไอ้
ครับช่องทางนะครับเกี่ยวกับความรู้ข่าวสารนะครับกับฝากกับ FC สลามหน่อยท่องเนตรนำนะครับเพราะว่าเพิ่นบางคนเพิ่นก็บ่ทันได้เห็นผมนะครับผมก็คือเป็นช่อง YouTube นะครับช่องเสี่ยตะวันฟักทองแดนอีสานนะครับผมแล้วก็ Facebook นะครับไอตะวันสายแววนะครับผมเฟซหลักนะครับเฟซสำรองจะเป็นเสี่ยตะวันฟักทองแดนอีสานนะครับผม
ครับเอา
ครับเนี่ยคือช่องทางติดต่อนะครับ
มื้อนี้บาวสลามกับพาพี่น้องมาเจาะลึกนะครับทั้งพ่อค้าแล้วก็วิธีการปลูกที่เขาเฮ็ดแล้วได้ผลอีหลีนะครับผู้ใดสงสัยนะครับมีช่องทางติดต่อให้ทุกช่องทางเลยครับพี่น้องครับเอาสุดท้ายแล้วพ่อครับมื้อนี้เป็นจังไดพอใจบ่ครับ
โอ้ยพอใจหลาย <chuckles> พอใจหลายครับ
ครับเป็นยังไงพอ เรื่องราคานะครับผมเนี่ยมาตกลงกับพอแล้วในมือนั่นโลละจักบาทพอ
ครับ 12 บาทครับ
12 บาทแล้วมือนี่ผมยินข่าวว่ามันลงจักบาท
ยินแต่แกว่าลง10 บาทนะ
ครับราคาหน้าสวนมื้อนี้ยังอยู่10 บาท
ถ้าแกก็ยังซื้อ12คือเก่าอยู่
แต่ว่าผมก็ซื้อ12คือเก่านี่คือจุดหลักของผมนะครับ
ครับ โอ้ยภูมิใจหลาย
ครับผมสิบ่มีทางกลับคำครับแล้วก็บ่เฮ็ดเอาหนาครับ
ครับ ครับ
คือผมน่ะค้าขายผมอยากยืนหลักย่ามขาดคือย่อมขาดย่ามใดคือใดนะครับผมนี่แหละคือจุดหลักของผมผมบ่อยากให้
ครับ
FC หรือว่าชาวสวนไปหูยินได้ฟังจากปาก คนอื่นมาแล้วมาตัดสินผมนะครับผมอยากให้สัมผัสตัวผมก่อนนะครับต่อไปนี้ทุกพื้นที่นะครับผมจะเดินลงไปให้นะครับหม่องใดที่เรียกร้องผมแล้วก็ติดต่อกับผมจริงบ่แม่นคุยเก็บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บช่วงของตายจึงขึ้นฮอดผมจังซี่ผมก็คำนวณแล้วก็สแกนนํครับว่าผู้ใดคิดจะไปกับผมต่อหรือจะพร้อมจะให้โอกาสผมนะครับถ้าหม่องใดเพิ่นติดต่อติดตามผมก็หลายหม่องเนาะครับเพิ่นเคยเอื้อนผมไปบางเทื่อบ่อื้อแค่ตัน2ตัน ผมได้ใจเพิ่นเพิ่นได้ใจผมผมก็แวะไปเล่นไปเวียนได้นะครับผม โอเคนะครับบ่าวสลามมีหยังฝากถาม
ครับ
FC อีกบ่มีหยังต้องถามกับน้อง
อ่า
ไอ้เจ้าของร้านยาเพิ่นบ่หรือกับอีพ่ออีกมีบ่จักเล็กจักน้อย
ครับผม บางที่นะครับ คำถามอาจจะอยู่ในใจพี่น้องนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับเบอร์โทรนะครับพิกัดให้พี่น้องเขาด้วยครับเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ บ่าวสลามกับขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจนะครับเด้อขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับก็เยี่ย
เบิ่งจากห้อย
นี่นะคะฟักทองแปลงนี้สวยมากค่ะ ลูกใหญ่และดกด้วยค่ะ สวยมาก3กระป๋องนะคะ30 ตันผ่านค่ะ สวยมากมีแต่ไซส์จัมโบ้นะคะพื้นเสมอด้วย